สวัสดีครับ วันนี้ก็ สายมานะครับ มาถึงฟาร์ม เดินทางจากขอนแก่นก็ตั้ง แปดโมงเช้า ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ ก็เปิด ให้ลูกไก่ต๊อก ไก่งวงที่อยู่ในคอกนะครับ ออกมา เล่นนะครับ กินหญ้ากินอะไรนะครับ เด็กๆก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ เขาก็ยังไม่คุ้นนะครับ บางตัวก็ยังไม่กล้าออกลังเลอยู่ นะครับ อันนี้ฝูงไก่ต๊อกนะครับ อายุ สามเดือน สองเดือนและหนึ่งเดือนนะครับ ที่เราปล่อยออกมานะครับ เราเลี้ยงอนุบาลไว้ในคอกนะครับ ตอนนี้ออกให้เขาปล่อยเขาออกมาหากินหญ้าครับ บางตัวก็ยังลังเลอยู่ในคอกอยู่นะครับ เริ่ม สวยงามครับ ก็ยังมีอีก ที่ยังไม่ได้ปล่อยลงดินนะครับ อยู่ในกรงนะครับ ก็อยู่ในกรงอนุบาลอยู่นะครับ ก็ประมาณสองร้อยตัว วันนี้ลูกไก่ที่ฟักออกมา จะนำออกมาจากตู้ฟักก็ประมาณสามร้อยตัวครับ ก็จะมีลูกไก่ที่ออกมาจาก การฟัก ก็สัปดาห์ละ สามร้อยถึงสี่ร้อยตัวครับ ช่วงนี้ นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เป็นช่วงฤดูการขยายพันธุ์ไก่ต๊อกนะครับ ก็เริ่ม เริ่มออกมากันแล้วนะครับ กินหญ้า ออกมาเดินเล่นอาบแดดนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ ช่วงเช้า ความสุขครับของการเลี้ยงไก่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไก่ต๊อก ขยายพันธุ์นะครับ ได้ดีเป็นฤดูกาลของเขานะครับ ก็จะมีมากกว่าไก่งวงนะครับ ส่วนไก่งวงก็จะมีน้อยนะครับ ไก่งวงก็น่าจะช่วงที่ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็จะออกมาเยอะนะครับ ลูกไก่งวง ตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่เราต้องอนุบาลแล้วดูแลลูกไก่ต๊อกครับ ก็ ถึงเวลานั้นลูกไก่ต๊อกหลังปลายฝนต้นหนาว ลูกไก่ต๊อกก็จะหมดไปนะครับ ต้องรออีกรอบหนึ่งของคือปีหน้านะครับ เพื่อนๆ นี่เป็นฤดูกาลที่ขยายพันธุ์ลูกไก่ต๊อกได้ดีนะครับผม ครับ เริ่มมีความสุขแล้วครับผม ออกมาหากินหญ้ามาเดินเล่นข้างนอกนอกคอกนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมา ก็จะมีไก่ตีนโตด้วยนะครับ เห็นไหม จะจะมีไม่เยอะ ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกไก่ตีนโต บรรยากาศวันนี้เมื่อคืนฝนตกครับ วันนี้ก็อากาศร่มรื่นนะครับ มีแดดอ่อนๆนะครับพระอาทิตย์ ก็ยังไม่ได้ โผล่พ้นขอบเมฆนะครับ ก็ยังเป็นขมุกขมัวอยู่ แต่ก็ดีนะครับ อากาศอ่อนๆอย่างเงี้ย ไก่ชอบนะครับ นี่คือฝูงไก่ต๊อกเรานะครับ ลูก ปีนี้จะเก็บไว้สัก สองพัน ถึง สามพัน ตัวครับ ลูกไก่ ต๊อกของปีนี้นะครับ ปีหน้าคงจะมากขึ้นนะครับ เราก็คงขยายพื้นที่ออกไปเลี้ยง เราจะทำฟาร์มไก่ต๊อกและไก่งวงไปด้วยกันนะครับผม วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะชวนเพื่อนๆไปดู การนำลูกไก่ต๊อกจากตู้ฟัก ออกมาอนุบาลนะครับ เพื่อนๆครับ ครับ สวัสดีครับ